นี่คือดอกพุธนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นพันธุ์ดอกเล็กเนาะ ดอกพุธค่ะ พุธลักษาเรานี่แหละ เป็นทรงพุ่มนะคะ สวยงาม ดอกเล็กๆขาวๆนะจ๊ะ ไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะ จะให้ดูว่าเป็นพุ่ม ดอกสวยมาก ดอกเล็กเก็บไปร้อยมาลัยนะจ๊ะ พุ่มอย่างนี้นะคะ จะเป็นอันนี้ เนี่ยค่ะ เอาไปร้อยมาลัย ร้อยมาลัยแทนดอกมะลิได้นะคะ เพราะว่ามะลิมันจะปลูกขึ้นยาก ถ้าเป็นพุธจะปลูกขึ้นง่าย ติดดอกเร็วนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่มีศัตรู ไม่มีแมลงนะคะ ที่ดอก แต่ว่าที่ใบจะมีแมลงกินใบ แต่ดอกไม่กินนะจ๊ะ สวยจ้า ดอกพุธ